ครับก็เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าสั่งผมก็จะ test เกลียวให้นะครับ แล้วก็ ประกอบไปให้เลยนะครับคืออัดให้ดูเลยครับ เพราะว่า เรามักจะมีปัญหาเวลาเราไม่อัดนะ พอเราอัดทีไรก็จะไม่มีปัญหา พอไม่อัดเท่านั้นแหละมีปัญหาทันที อ่ะนี่นะ เกลียวใส่ได้นะคือลอง ก่อนทำสีก็ลองนะครับ ทำสีเสร็จก็มาลองอีกทีเพราะว่าถามว่าทำสีเสร็จทำไมมาลองเผื่อบางทีช่างเคยมีอยู่เคสหนึ่งช่างทำ หล่น พอหล่นเกลียวบิ่นไม่เข้า แต่เราก็เจอก่อนเจอลูกค้า อันนี้มันจะฟิตนิดนึงนะเรื่องสีนะผมเลยจะไม่ขันไม่แน่นนะแต่ว่าล็อตใหม่เนี่ยผมแก้แล้วแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรมันแค่ ไม่อยากให้ลูกค้าใส่ยากเท่านั้นเองนะ มันที่จริงถ้าไม่มีสีเนี่ยมันก็ใส่ได้ปกติแหละพอดีผมก็ลืมคำนวณความหนาสีไปว่าพอสี powder coat เนี่ยมันค่อนข้างหนาเนี่ยก็ใส่ได้แหละแต่ว่าแค่มันจะ ฟิตนิดนึงโอเคแล้วก็ใส่ตัวนี้ โอเคแล้วก็นี่ใส่ตัวนี้ได้นะ ปัจจัย แต่ว่าตัว ไอ้กระจกรุ่นนี้ก็มันใส่ง่ายนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบถ่างได้นะ ก็ขันไปนะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวเขาจะถ่างได้นะครับ ก็ถ่างมาหนีบเลยลองให้ดู ก็ใส่อย่างนี้นะครับอยู่ข้างนี้ปุ๊บแล้วก็น็อตใส่นี่ โอเค เรียบร้อยนะครับโอเคก็ทำให้ดูแค่นี้ก่อน ได้ดู อันนี้ลูกค้าสั่งไปใส่ MT-07 นะครับสามารถใส่ได้ทุกเจนนะ เจน 4ยังไม่เข้าไทยนะครับในไทยตอนนี้มีแค่1 ถึง 3นะ ก็จะใส่ไป โอเคละได้ละ1ตัว ลองดูต้องใส่อย่างนี้ได้ไหม ใส่ได้ใส่ได้โอเค ต่อไป นี่ ตัวนี้ผมน่าจะเอาไปชั่งน้ำหนักมานะ โอเคนี่เหมือนกันนะครับเทสเกลียว เกลียวลื่นเลยนะ เวลาขันกับรถก็ใช้มือขันเข้าไปก่อนนะเผื่อเกลียวมันขัดนะครับ ถ้าขัดเนี่ยจะเป็นที่เกลียวลูกค้าละสนิมขึ้นไหมเอาน้ำมันหยอดก่อนนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี้ตัว กันนะครับ กันเกลียวก็ ฟิตหน่อยอ่ะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผม โอเค